เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Common Baby สี่ เฮดอีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่เกม Garena Free Fire นะครับเอาละครับวันนี้มารุยในโหมด rank โซโล่นี่หรือมาคนเดียวนั่นเองนะครับผมนี่วันนี้เราจะมา เล่นผู้เดียวให้เบิ่งได้นี่แบบว่าไม่ได้กดหนึ่งสี่นะโซโล่นี่แหละเอ้ย เป็นยังก็ได้เล่นโซโล่ดิ มันกดผิดนะห้าขวบเลย ว่าสิเล่นสี่คนนั่นแหละ แต่ว่า มัน ปรับเป็นนั่นนั่นแต่ยามใดบูปรับเป็นโซโล่แต่ยามใดบูก็เลยกดมาอุ้ย มีคนมาท่านผู้ชม บักฮานี่แหละสิเป็นเหยื่อรายแรกของเรา ว่าสั้นเถอะหาผัวก่อนอื่นหาปืนก่อนเลย เอาละครับเราไปหาปืนโอ้โหได้อะไรมาเนี่ยโอ้โห วี เอส เอส level หนึ่งครับผม ได้โอ้โหมึง drop คัก drop แน่ drop หกกระบอกเดี๋ยว เปิดหน้ามันจะบาดกระดูก ออกมาได้ป่ะจะเปิดหน้าให้นี่มันไม่ออกมาว่ะเราก็ไปเก็บของก่อนนะผมโอ้กระเป๋าสาม สวยงามกันเลยทีเดียวตรงนี้เรากลับระเบิดครับผมกับระเบิดเด้บ่แม่นกับข้าวนะ <laughs> หาขัวเอาละเราได้ เอ็ม ซี มาแล้วคนมันอยู่ไหนวะ ฮะ โอ้ยเมื่อกี้มันเดินตุ๊กเต๊กตุ๊กเต๊กอยู่นี่นะครับเออ เอาละ เราก็เก็บของก่อนนะผมโอ้ได้เกาะพอดีเลยนะครับอ่า ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเล่นโหมดโซโล่ต้องสังเกตหัวใจนะดูเหมือนว่าจะมีคนว่ะท่านผู้ชมหัวใจอยู่บนขวาเห็นไหมเฮ้ยจะมาเฮ้ยมันอยู่หันดีมันใส่กันแล้วยังไงฮะเพื่อนโอ้โหโว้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 เอาเอามันทำไมเอามันทำไมเฮ้ยมันยืนว่ะเอายืนยืนเห็นยังล่ะครับเรียบร้อยหัวหลุดกับบานโยกอืออีกตัวหนึ่งอยู่ใส่ละบัดนี้ อันนี้ อย่าเฮาครับอย่าเฮามันอยู่ใส่ละอีกตัวหนึ่งโอ้ไปพูดแล้วไปพูดแล้วโอ้อยากได้อืมโอ้มันอ้อมไปพูดแล้วว่ะท่านผู้ชมมันอ้อมไปนู่นแล้วเราก็ไม่เก็บเฮ้ยเดี๋ยว เหมือนจะได้ยินเสียงเท้าว่ะท่านผู้ชมมันมาทางด้านหลังฮะใจเย็นใจเย็นฮะโอ้ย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 มันไปตรงมุมว่ะท่านผู้ชมอ้าวมึงเงี้ยหยังล่ะมึงเงี้ยหยังโอ้ยเป่าว่าลอกหาหัวโอ้ยใจเย็นเพื่อนไอ้วอก็มีอันเดียวโอ้ยเอามาแม่มาแม่เอามาเถอะแม่เพื่อนบ่ได้ยานได้หรอหูยมันกระทึกโพดมึงเอาไปเลยเพื่อนเออ อย่าจือดาวไปแตกไปครับผมจังหวะนี้ แตกสองอ้าวเหลือตัวสุดท้ายจังหวะนี้มันอยู่ไหนครับผมเฮ้ยมันมาแล้วโอ้ใจเย็นเพื่อนมาเถอะแม่เดี๋ยวมันอยู่ข้างหลังนั้นเอาระเบิดไปกินครับดึกไปมั่วๆฮะมันถึงอ้อโดนขึ้นมายังเออเรียบร้อย โอ้ โห โดดถือมาถือปืนยิงตายจ่อยห้าหัวเออถือระเบิดว่าผิด โดดว่าเบิ้งอ่ะถือ ถือระเบิดตึม ใส่เต็มเต็มเลยเกือบตายเออว่าไม่เกือบตายละตายเลยแหละ เอาละเราก็เก็บของได้เกาะสามมาจากมันเพราะละแม่มันแข็งเนาะ ดูสิยิงไม่เข้าเลยยิงเข้าร้อยกว่าร้อยกว่าดีนะมันยิงไม่เข้าหัวเราถ้ามันปาดหัวเราบอกเลยว่า ตายแองแซง นะครับ เอาละ ตอนนี้เราก็ยังไม่มีปืนที่จะแบบว่ามั่นใจเลยนะครับมีปืนอะไรก็ไม่รู้นี่ เอ็ม สี่ กับ ปืนแม็กสิบนะเออ เงินไหล ปืนดีๆมันไปใส่เบิดว่าอุ้ยดรอปกับดรอปของบ่เป็นเก้านี่ บ่เป็นเก้าว่าซานมันหมายความว่ายังไงเหรอพี่เออ ไม่เป็นเก้าก็คือเออไม่ไม่แบบว่าไม่น่าจะก้าวหน้านะแบบว่า จังไดล่ะอธิบายบ่ถูก <laughs> แบบว่ามันบ่ค่อยดีอะนะเออมันบ่มีความก้าวหน้าที่จะแบบว่า อยากเล่นอยากยิงให้มันได้นะเออมันสิยิงคนบ่ตายนะเอ้าดูของก่อนโอ้ มีสไนป์มาท่านผู้ชมแบบนี้มันต้องจัดแล้วเนี่ยมันปล่อยไว้บ่ได้นี่นี่จัดไปจัดไปครับพี่น้อง เออเราก็ทิ้งของกันก่อนเลยครับผมจังหวะนี้เราจะได้เก็บกระสุนสไน น่าจะอืมมาเก็บกระสุนสไนแล้วเออตรงนี้มีอะไรโอ้ตรงนี้มีอะไรโอ้กระสุนสไนอีกเอาเลยครับ ได้ตัวเพิ่มได้เกาะเพิ่มเลือดด้วยเลือดสองร้อยสามสิบแล้ว ได้การ เฮ้อมา ผมว่าเรากลับเข้าไปในเมืองดีกว่าครับผมนี่ เพื่อจะมีคนเข้ามานะผมอ่า เทคนิคต่างๆก็ค่อยๆดูเอานะเดี๋ยวจะบอกเรื่อยๆนะผมนี่สำหรับโหมดโซโล่มันก็จะไม่เหมือนสี่คนเด้ สี่คนนี่ยิงเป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 ิงอย่างเดียวเด้แต่ว่าอันนี้นี่ มันอยากเล่นยากอยู่นะเพราะว่าคนมันหลายนะผมอ่าโหมดนี้มีห้าสิบสองคนนะก็แปลว่าเราต้อง วี เอส กับห้าสิบสองคนมันอาจจะมาเวลาไหนก็ได้เราก็ระวังกันนะครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดใน โหมดโซโล่ก็คือ จงระวังทุกที่นะผมมันอาจจะมีคนมาเด้เข้าใจปะอือ ต้องให้ระวังโตมากที่สุดเลยอืมอย่าให้มันมาเอ่อยิงเขาได้เขาต้องระวังโตก็คือ เตรียมไอวอลให้ดีนะฮะอย่าให้ว่างเลยไอวอลเนี่ยโดนยิงปุ๊บรีบตั้งเลยนะครับผม เวลาเก็บของก็เหมือนกันนะให้ฟ้าวตั้งรวดไอวอลนะบ่ท่านได้ถึงยิงกับซามตั้งไว้รวดเก็บของอ่ะคันยิงคนตายแล้วอ่ะเออเอานะแต่ว่าคันปลอดภัยก็บ่ต้องตั้งก็ได้แต่ว่าคันมันอยู่กลางโล่งๆนี่ตั้งรวดอืมจังบ่ตายนะครับผมเออ มีคนบ่วะ เฮ้ยตรงนี้มันขอบวงมันน่าจะมีนะมันบ่มีตัวแลนแลนเขาวงมาเลยดิ โอ้โห มันไม่มีตัววิ่งมาว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยอะไรวะน่ะคนบ่โอ้ ศพตัวนี้ห้าขวว่าเป็นคนอันนี้ เออมันไม่มีคนจริงๆว่ะ เหมือนจะเงียบนะอืม ผมว่าเราไปดูฝั่งอื่นดีกว่านะท่านผู้ชมเฮ้ย กระสุนเออ ได้การอยู่ดิ กระสุน sniper sniper ครับผมอ๋ออะไรนะโอ้ยห้าขวมันไม่ใช่ทางวิ่งข้างในนี่ว่ะโอ้ย ไม่ดีนะผมอ่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามอย่าวิ่งที่โล่งนะฮะเออ เพราะว่ามันอาจจะยิงเราตอนไหนก็ได้เออพยายามวิ่ง เอาบ้านบังตัวอืมก็คือแล่นเข้าบ้านดูๆนะเออ ปะ ไปกันต่ออืมมันเก็บของหมดไปบักอันนั้นไอตัวที่ลงตอนแรก ไม่รู้ว่ามันเก็บเกลี้ยงขนาดไหนนะแต่ว่า มันโล่งผู้ใด บ่มีหยังให้กูเก็บเลยโอ้ยมีหยังเนี่ยโอ้โหฟาร์มาร์ทหนึ่ง โอ้ยังดีที่มีเหรียญให้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีคนยิงกันว่ะมันอยู่ใส่วะโอ้ยมันยางมาบ่แมนมันบ่ได้ยิงกันมันยางมาโอ้โห แตกไปครับผมหัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียวมันสิมานั่งซุ่มอ้ายบ่ได้ดอกน้อง บอกเลยว่าหูอ้ายนี่มันระดับ pro player แล้วทีเดียวเชียวนะครับ ว่าแต่ได้ยินเสียงตีนนี่มึงตายแล้วนี่ ได้ยินเสียงตีนปุ๊บนี่ตายแล้วไม่ต้องเว้าหลายเจ็บแขวครับผม <laughs> ห้าขวบย่องจะคล้อง เอาเลยครับตอนนี้วงก็รังบีบแล้วนะ เราก็ ไม่ต้องไปไหนนะผมเพราะว่าผมคิดว่าวงมันจะอยู่แถวนี้นั่นเห็นปะมาอีดีปะ วงมันอยู่แถวนี้แล้วมันไม่ไปไกลหรอกครับผมอ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพยายามอยู่ในวงเข้านะครับเราจะได้เล่นสบายไม่ต้องวิ่งเยอะอืม วิ่งเยอะ ยิ่งวิ่งเยอะยิ่งอันตรายนะผมจะโดนยิงตายฟรีๆนะฮะเออโอ้เครื่องบินมากวะ เออแถวนี้มีอะไร มันบ่มีหยังเลยเด้เดี๋ยวบ่ขึ้นบ่เบิ่งหลังคาด้วยหามันเห็นคน เอ้ยไม่มีว่ะท่านผู้ชมตรงนั้นน่ะมีบ่ล่ะโอ้ ลงดีกว่ากลัวโดนเปิดดาก <laughs> เดี๋ยวถือยิ่งหัวแตกหัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียวนี่ครับผมเฮ้ยอุ้ยมีคนว่ะเฮ้ยมันแลนมากว่ะท่านผู้ชม มันวิ่งมาว่ะเราก็จะไปดักมันนะฮะจังหวะนี้เออเอาดูเอาดู นี่ มันจะออกมาหรือเปล่านะครับรอสักครู่ ถ้าบอกมานี่ก็ หนีไปทางอื่นแล้ว เออเราต้องใจเย็นนะ เล่นโหมดนี้อ่ะ มันอันตรายด้วยดิ เราไปเปิดตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งลอยเรานี่ตายทิมก็มองเลยเด้เราต้องแบบว่าเป็นมือที่สามหรือมือที่สี่เอาง่ายๆคือเป็นมือสุดท้ายอ่ะที่มันจะไม่มีใครซ้อนเราเพิ่มนะครับนะฮะ เอาล่ะ เว้ย ถ้าโดนเลยได้ดิมันคือบ่มาวะห้าขวดาก <laughs> เอาละมึงบ่มากูไปก็ได้วะ <laughs> เราไป เราก็ไปที่อื่นนี่โอ้ โอ้ดูเหมือนว่าจะมีการเอ่อเปิดประเด็นกันหรือเปล่าฮะทางนั้น เราก็จะไปสลันสแลนดูเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนว่ะ เหมือนจะได้เปิดประเด็นกันครับผมจังหวะนี้ยังไงอ๋อมันไล่ยิงกันต้นหาหัวมึงยิงกันตีเรียบร้อยหัวหลุด เราก็ปักไอวอลเพื่อเก็บของกันเลยทีเดียวเชียวผมเออได้ของมาหลายเลยโอ้โหไอวอลเป็นปือผมเฮ้ยบักฮานี่มันทีดึกระเบิดใส่กูโอ้ยมึงบ่ได้กินแล้วกูบอกเลยว่าสามสั้นครับผมจังหวะนี้มึงดึกได้บ่มึงดึกได้บ่โอ้โห เอาบ่ล่ะปักไอวอลอัดเลยสามหน่วยเอาตายจ้อยถือว่ายิง มึงอย่าจื้อว่ะโดนไอวอลสามชั้นเข้าไปปาไม่เข้าเลยทีเดียวเชียวโอ้โห บอกแล้ว ว่า ย่ามเก็บของให้แบบว่าตั้งไอวอลครับผมเออเฮ้ยเอ้ยบักนิ่งกล้วยใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งไอวอลบ่ติด ไปกดยิงปืนเส โอ้โหเดี๋ยวพันยาก่อนนะครับใจเย็นท่านผู้ชม ตอนนี้คนเหลือเจ็ดว่ะบักห้าน่ะมันอยู่ไสวะไอตัวนั้นที่ยิงเรามันอยู่ตรงไหนฮะเมื่อกี้มันยิงโป้งป้างโป้งเป้งปะรงโป้งป้างอยู่นะ มันอยู่ไสวะโอ้โห เฮ้ยนี่แหละมันเป็นแบบนี้แหละเล่นโหมดโซโล่นี่มันจะระแวงนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าคนมันไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ เจ็ดตัวก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะฮะ แมปก็เริ่มเล็กแล้วนะมันอาจจะอยู่ที่ไหนสักที่ก็ได้นะครับผมระวังไว้ด้วยเอออาจจะอยู่ข้างหน้าข้างหลังหรือซ้ายหรือขวาอะไรครับผม เราต้องมีสติตลอดเวลาเฮ้ยมันยิงเราเอ้า มันยิงอยู่บนหัวเรานะ เอ้า บ่ หรือมันอยู่ข้างล่างโอ้โหข้างล่างไม่น่าใช่ครับผมน่าจะเป็นข้างบนนั่นแหละดูทรงละอืม เฮ้ยบักฮานี่ มันขึ้นไปยังไงวะอ๋อขึ้นไปเพราะที่โดดหรือเปล่า น่าจะใช่นะใช่ไหม โดดขึ้นไปแล้วก็ ดักยิงคนนะ เฮ้ยตอนนี้คนเหลือหกแล้วว่ะเอ้ามันตายไปหนึ่งเลยตัวนี้ เอ้า รอก่อนรอก่อนรอวงมาผมเราทำอะไรไม่ได้เยอะนะเพราะว่าถ้าวิ่งออกไปบักข้างบนนี้มันจะสวยสอยหัวข่อยนะผมเออแล้วก็เอาเก็บเสียงมาใส่ซะหน่อย นะฮะ นี่ ย มันอยู่ใส่ละคนละบาททีนี้นะเฮ้อโอ้โห ไม่มีโอ้เรียบร้อยผมว่ามันอยู่ข้างบนนั่นแหละชัดเลยข้างล่างไม่มีข้างเทิงแท้ๆเลย แล้วก็โอ้เสียชีวิตไปหนึ่งว่ะเอ้า เหลือสามตัวแล้วโอ้เหลือสองว่ะ ลบเราออกเหลือสองว่ะท่านผู้ชมเอามันอยู่ใส่ละบาทที่นี่ที่แน่ๆมันอยู่ข้างบนละตัวหนึ่งเนี่ยเปิดโคโน่อยู่น่ะนะ ลงมาทำไม โอ้ยมันลงมาแล้วโอ้ยใจเย็นๆเพื่อนเว้ากันดันมาเว้ากันก่อนแน่มึงโดดลงมากับจียิงกูโหลดเตี๋ยวมึงอักไอ้บอตีเอาระเบิดไปกินปากไอ้บอไม่ต้องโดนระเบิดโอ้โหมึงตายตายมึงถือกูเปิดเอาแลนออกมาแล้วเอาเจอเจอเจอลูกระเบิดกูยังไงจังหวะนี้ออกมาหรือเปล่าออกมาเถอะแม่เรียบร้อยแตกครับผม มึงจะจื้อบัดนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วมันอยู่ใส่ละนอด้วยใส่ละมูละจ้าเออ เฮ้ย หายใจก่อนท่านผู้ชม โอ้ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นมันอยู่ใส่ปะ ตอนนี้เหลือหนึ่งคนแล้วนะครับผมอาจจะอยู่ซ้ายอยู่ขวาหรืออาจจะอยู่ข้างหน้าก็ได้นะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับผม ไม่รู้ว่าเธอไปอยู่หนใดนะ มันเงียบไหมหลังหินอันนั้นก็เป็นตะยาน หลังหินขวาก็ หลอนเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนวะต้องรอวงอีกสักหน่อยนะ เออ อยู่ใสเนาะออกมาถ้าแม่ว้าว เราก็ออกไปก่อนแล้วกันครับผมจังหวะนี้ ฮัทมากูปักหลักเลยจังหวะนี้ตั้งไอ้วัวไปเลยมึงอยู่ใสล่ะ บอกมาเดี๋ยวนี้ละออกมาเดี๋ยวนี้แต่ผมโอ้ยผมว่ามันอยู่ขวาว่ะท่านผู้ชม เนี่ยไอ้ตรงกองฟางแยมกองฟางโรเนี่ยที่มันเป็นกลมๆเนี่ย เป็นบอท่านผู้ชมว่า เอามันแล้วบ่ล่ะ เอามันบ่ ผมว่าเอาระเบิดไปกินก่อนไป เอาระเบิดไปกินโอ้โหเอาระเบิดไปกินหอดปะล่ะมันไก่อะโอ้ยมาถือวะ มันไกลเกินครับท่านผู้ชมเราก็เปิดโดล่าเลยกัน ผมว่ามันน่าจะต้องอยู่ตรงนั้นแหละดูทรงและไปแล้วโอ้โห แมนอีหลีหาหัวมันแมนอีหลีตัวนี้มึงแลนออกมาอย่างไรเฮ้ยใจเย็นเพื่อนออกมาทำเองมึงอยากถือบออยากถือสไนหรือเอเบียด้วยถือสไนไปเม็ดนึงมึงออกมาด่ะออกมาทำไมเรียบร้อย หัวหลุดกระบาลโยก สวยงามพระรามแบบกันเลยทีเดียวเชียวครับผมโอ้โหวันนี้มาแบบ solo queue ว่ะท่านผู้ชม มันก็พอได้นัวอยู่ได้ เอาละครับ ตอนนี้บวกเท่าไหร่เนี่ยสามสิบเก้าเออ สวยงามอยู่ค่าไปเจ็ด damage หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองนะครับนี่ได้ฉายาพอมือสังหารวาสันนักมวยปั้มกะมาวะโอ้โหมีอะไรมือสังหารเอ้า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใช้ข้อใช้ข้อบริษัท <laughs> ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเออก็ เป็นไงล่ะช่วงนี้ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะ ศุกร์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 เออตอนนี้ทำคลิปอาจจะศุกร์นะผมท่านอาจจะเห็นตอนวันเสาร์ก็ได้ผมก็สวัสดีวันเสาร์แล้วกันนะผมอาสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงเอ้า บ่คือกันติ <laughs> เอาเอาเป็นว่าร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับอืมสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย